ครูคะ ครูจะลงโทษในสิ่งที่หนูไม่ได้ทำไหมคะ
ไม่หรอกจ้า หนูไม่ได้ทำครูจะลงโทษทำไมล่ะ
จริงๆนะคะ
จริงสิจ๊ะ
คือหนูไม่ได้ทำการบ้านมาค่ะ
ถ้าเรารู้สึกโกรธใครเนี่ย จงคิดก่อนพูด
ถ้าคนคนนั้นอายุน้อยกว่าเราล่ะครับ
จงนับถึงสิบแล้วค่อยพูด
ถ้าคนคนนั้นอายุเยอะกว่าเราล่ะครับ
จงนับถึงห้าสิบแล้วค่อยพูด
ถ้าคนคนนั้นเป็นเมียเราล่ะครับ
จงนับไปเรื่อยๆ แล้วไม่ต้องพูด คุณลืมหมด
พูดกับเบิงไปนั่นไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่เครื่องนี้มันลง
ถ้าคนคนนั้นอายุเยอะกว่าเขาอะครับ
อายุเยอะกว่าเรานะครับ
ทำไมผมไม่ ครูอุตส่าห์
เอ๊ะต้องเรียนจะหมด